Till I'm free falling.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างประตูย้อนเวลานะครับ ของเวอร์ชัน 0.6.0 นี่ครับ อย่างที่ผมคือบล็อกฟ้า แล้วก็อะไรนะ Block of Leaf แล้วก็ River ก็แอค Enderman นะครับ แล้วก็ซิงอะไรไม่รู้ครับ แล้วก็วางเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบครับ แต่ก็ตรงนี้หนึ่ง สี่นะครับ แล้วก็ผมก็ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้เนี่ย ก็วางชั้นครับ อะไรครับ แบบนี้ครับ ถ้าเสียงในมาขอไปด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปิดด้านบนเลย แบบนี้ครับ ก็สองตัว เป็นครับ แล้วก็คุณวางนี่ครับ คุณก็วางอันนี้เลยครับ แล้วก็ อ๋อ เรียกประตู นี่ครับ แล้วผมก็วาง ก็ไปทิ้งของกันหนึ่งครับ แบตหมด ช่างมันนะ เนี่ย นะครับ ตัดไปเลยครับ ว่าการ โม เดิน ปิด เอาละครับ แบบนี้ครับ โอเคครับ ถ้าได้ยินเสียงน้องผมก็ <laughs> ขอไปด้วยครับ <coughs> พอดีเสียงผมเป็นหวัดครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมานี่กันครับ นี่ครับ แล้วก็ไปเลยครับ นี่ครับ เป็นยังครับ นี่ครับ นี่คุณจับตาดูนี่ดีครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ย บ้านโมเดิร์นโฮมนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมไปเลยครับ แล้วคุณปรับตรงนี้อันนี้ กดปรับจากนี้นะ ลงไปแบบเป็นมุม หนึ่ง เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว นี่ครับ ถึงแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นยังครับ คุณก็มาจับตรงนี้ตีครับ ให้ขึ้นครับ นี่ตีครับ แบบกลางครับ แล้วก็กดไอ้นี่ครับ ก็คุณก็เปิดตัวแล้ว นี่ครับ เนี่ย เห็นยังครับ นี่ครับ บ้านโมเดิร์นโฮมครับ นี่ครับ เห็นยังครับ บ้านโมเดิร์นโฮมครับ นี่ครับ ไหนอะ โอ้ย เฮ้ย บ้านจริงด้วยครับ โอ้โห น่าเชื่อเลยครับ โอ้ย ถ้ายินเสียงรบกวน ผมก็ขอไปด้วยนะครับ โอ้ บ้าน โอ้โห บ้าน แต่ เนี่ย บ้านครับ บ้านครับ ถ้าใครดูของผมเนาะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ และให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
Back from the dead.